สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องไรติ๊ดเพลินพุงนะคะ มีเมนูอร่อยมานำเสนอ แล้วก็เอามาฝากกันนะคะ ก็คือขาหมูเวียดนาม ก็คือขาหมูยัดไส้อะค่ะ ไอตัวนี้จะอ่ามันอันนี้จะเป็นรุ่นขาเล็กนะคะ ถ้ารุ่นขาเล็กอะแต่ก่อนนะคะเขาจะขายอยู่ที่ร้อยสามสิบเดี๋ยวนี้นะคะ อยู่ที่สองร้อยสามสิบ ผ่านไปสิบปีนี่ราคาขึ้นเยอะมากเลยค่ะ เป็นขาโนขาหมู เป็นของฝากจากหนองคายนะคะ อันนี้จะเป็นต้นตำรับของแม่ท้วนเลยนะคะ ของแม่ท้วนที่หนองคายนะคะ แล้วเขาจะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ ปั๊มปตท ถ้าถ้าที่อุดรนะคะ จะเป็นปั๊มปตทที่อยู่นาขาค่ะ มันจะมีร้านตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่นั่น ไปซื้อแวะซื้อที่นั่นก็ได้ ถ้าเกิดใครอยู่อุดรสะดวกที่ปั๊มปตทนาขาก็ได้ หรือใครอยู่หนองคายก็ไป ผ่านไปธุระที่หนองคายก็ ซื้อที่หนองคายก็ได้อะค่ะ หรือจะสั่งซื้อทางเพจเขาก็ได้นะคะ เขาจะมีเบอร์มี มือถือให้มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ โทรไปสั่งเขาได้ลองสอบถามเขานะคะ ว่า เขามีอะไรขายบ้างแล้วเขาสั่งเขาจะส่งอะไรให้เราได้บ้างแล้วกี่วันนะคะ เขาน่าจะมีวิธีการส่ง แต่ถ้าเกิดพอดีมีเพื่อนที่ซื้อไปฝากเพื่อนที่กรุงเทพที่นนท์นะคะเขาจะเอาเขาจะติดใจเขาก็เลยจะฝากเราซื้อ เวลานั้นก็คือเราก็จะ อ่าใส่ฟิตไปแล้วก็ใส่ลังโฟมไปไป จะเดินทางโดยรถยนต์ก็ได้ค่ะ ถ้าเราใส่ฟิตไว้แล้วเราก็เดินใส่ลังโฟมแล้วเดินทางได้ทั้งวันนะคะ หรือว่าจะส่งทางเครื่องบินก็ได้ ก็จะฟิตแล้วก็ใส่โฟมซีลไปแล้วเราก็ไปรับที่สนามบินยังไงก็ลองสั่งมาชิมดูนะคะ อันนี้ก็คือกินตั้งแต่ตอนขาร้อย ขารุ่นขาเล็กอะค่ะ รุ่นร้อยสามสิบค่ะ เดี๋ยวนี้อยู่ที่สองร้อยสามสิบละ มันจะมีรุ่นขาใหญ่กับขาเล็กนะคะ รุ่นขาใหญ่สองร้อยหกสิบ รุ่นขาเล็กสองร้อยสามสิบนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็อร่อยมากเลยค่ะ เจ้านี้ต้นตำรับ แล้วก็จะมีบางร้านนะคะ ร้านอาหารเวียดนามบางร้านนะคะ ก็จะทำเลียนแบบ แต่ก็คือไม่อร่อยเหมือนเท่ากับของแม่ท้วนเลยนะคะ ก็ลองชิมดูนะคะ อันนี้สำหรับ ตัวเองนะคะ เพราะว่าของแม่ท้วนจะเป็นเจ้าต้นตำรับเลย แล้วก็เจ้าอื่นนี่จะเป็นทำทีหลัง แต่ว่า ในกินขาหมูยัดไส้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวอันนี้อันนี้เราเราหั่นออกมาข้างในเราไม่ต้องเราไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟไม่ต้องต้มอะไรนะคะ เรากินแบบกินแบบแฮมแบบกินแบบแฮมแบบอ่า อันนั้นนะคะมันจะอร่อยกินแบบเย็นๆนะคะ จะอร่อย เราก็รอให้มันละลายพอประมาณที่เราหั่นได้ เราก็หั่นเป็นแว่นก่อนแล้วเราก็ผ่าครึ่งเท่ากับคำจะผ่าครึ่งจะผ่าครึ่งหรือผ่าสี่ก็ได้อะค่ะ เดี๋ยว จะหั่นให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือแบบแพ็กเกจจิ้งที่เขาแพ็คไว้ แม่ท้วน พอดีไปธุระแถวนั้นก็เลยซื้อมา อร่อยมากนะคะอันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะว่าเราจะกินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือจิ๊กโฉ่วหรือว่าเป็นน้ำปลาพริกก็ได้ แต่ใน ในตามของช่องไรติ๊ดเพลินพุงอะค่ะ จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจะอร่อยมากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อจะกินกับขาหมูยัดไส้อะค่ะ โดยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มันจะมีส่วนประกอบอยู่ที่พริกขี้หนูสวนค่ะ กระเทียมไทยอะค่ะ อันนี้เรา เด็ดแล้วก็เราล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้ก็แกะเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาด กระเทียมไทยเม็ดเล็กมากเลยนะคะ เม็ดเล็กมากเลย มันจะอร่อย มันจะหอมกลมกล่อมอร่อย ความหอมมันจะอร่อยกว่ากระเทียมจีนกระเทียมต่างชาติอะค่ะ ถ้ากระเทียมไทยมันจะหอมอร่อย เล็กพริกขี้หนูเลยอะค่ะไอ้กระเทียมไทย แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง หรือว่าใครน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็มะนาว ไอ้น้ำปลา น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายแดง เราใช้ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ สูตรนี้จะไม่ใส่เกลือนะคะ เพื่อจะให้น้ำจิ้มของเรามี น้ำที่ ที่มากค่ะ มันจะได้ไม่แห้งมาก ถ้าเราใส่เกลือมันปรุงไปมันก็จะเค็มเกินไปแล้วน้ำก็จะน้อยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราใส่แค่น้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายแดง ช่องนี้จะเป็นอาหารสุขภาพนะคะ น้ำตาลทรายแดงจะไม่กินน้ำตาลทรายขาว ได้ไงก็เพื่อนก็ลองดูนะคะทำกับข้าวใส่น้ำตาลทรายแดงหรือกินอะไรน้ำตาลทรายแดง หรือว่า จะทำอะไรอะใส่น้ำตาลทรายแดงดีกว่าค่ะ มันจะดีต่อสุขภาพ มันจะไม่มีสารฟอกขาว เดี๋ยวเรามาตำน้ำจิ้มกันนะดูนะคะ เริ่มแรกนะคะ โขลกกับอ่าพริกขี้หนูก่อนนะคะ พริกขี้หนู แล้วก็ตามด้วยกระเทียม กระเทียมไทยปอกเปลือกให้สะปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยว เรามาโขลกน้ำจิ้มกันก่อน เดี๋ยวโขลกกระเทียมกับพริกให้ละเอียดก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อเราตำกระเทียมไทยแล้วก็พริกขี้หนูละเอียดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่น้ำตาลลงไปค่ะ อันนี้ก็คือวันนี้ทำเยอะค่ะ ก็ใส่อยู่ที่ประมาณสามช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เพื่อนๆก็กะปริมาณดูนะคะ ถ้าทำเรามีกระเทียมมีอันนั้นเยอะเราก็ใส่เยอะหน่อย ทีนี้มาโขลกน้ำตาลทรายแดงให้มันละเอียด ใครมีน้ำตาลปึกหรือน้ำเอ่ออันนั้นก็ใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลปึกก็จะมีความเข้มข้น ความหนืดความหอม อันนี้ถ้าเกิดบ้านใครมีครกก็โขลกดีกว่านะคะ มันจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้ความหนืดของ พริกกับกระเทียมอะค่ะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไร น้ำยาง น้ำความหนืดของมันมันจะอร่อยกว่าค่ะ ถ้าเราปั่นนี่มันก็จะแบบ ไม่ มันจะไม่มีความหอมความ น้ำมันของน้ำมันหาดสารระเหยของไอ้กระเทียมกับของ พริกอะค่ะ มันก็จะไม่ออกมาดีเท่ากับ เวลาตอนเราโขลกเอาปั่นนี่มันก็จะแบบแค่แบบปั่นสับให้ละเอียดเฉยๆ ทีนี้ เมื่อเรา โขลกน้ำตาลให้ละลายละ ทีนี้ก็ตามด้วย น้ำมะนาวนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วย ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ มะนาว มะนาว น้ำปลา น้ำตาล น้ำตาลด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาอย่างดี ทีนี้เราก็มา เป็นไงคะ มันก็จะ มันก็จะแบบว่าน้ำพอประมาณ ถ้าเราใส่เกลืออย่างเงี้ย มันก็จะทำให้มันแห้งไปข้นไป ทีนี้มันก็จะพอดี กำลังพอดีเลยค่ะ กินกับขาหมูยัดไส้ อันนี้ก็จะตำไว้เยอะค่ะ เดี๋ยวกินกับขาหมูยัดไส้ แล้วก็จะตักใส่ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหนื่อย มันช้าอยู่เสียเวลาตรงแกะกระเทียมไทยค่ะ มันจะกลีบเล็ก เวลาตำก็เลยทำไว้เยอะหน่อย แล้วเวลานั้นก็แบ่งไว้ เวลาว่างๆก็จะ กินกับ กุ้งอบวุ้นเส้นบ้าง กินกับ อ่า กุ้งอบเกลือบ้าง หรือว่าบางครั้งก็มันก็จะมีปูอัดนะคะ ก็จะราดยำปูอัดอร่อยมากเลยนะคะ ยำปูอัดแบบไทยๆ เพื่อนๆก็อันนั้นได้ ทีนี้เดี๋ยวมาเรามาชิมกันดูนะคะ เมื่อคลุกเข้าให้เข้ากันละ อืม พอดีเลยค่ะ มีรสชาติ ความหอมของกระเทียมกับพริก แล้วก็มีความเค็ม ความหวาน ความเปรี้ยว กลมกล่อมอร่อยกำลังดีเลยค่ะ ถ้ายังไง ลองลองทำกันดูนะคะ ไม่ห่วงสูตร เดี๋ยว เดี๋ยวจะ หั่นขาหมูจัดใส่จานให้ดูนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราตำไว้นะคะ ตักใส่ทัปเปอร์แวร์ไว้ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็น แล้วเราก็เอาช้อนสะอาดนะคะ ตักใส่ถ้วยมากินเป็นมื้อเป็นมื้อค่ะ เราไม่ต้องเอาเอาขาหมูจิ้มลงไปในน้ำจิ้มนะคะ หรือว่าเอาอะไรจิ้มไปใน ไปในน้ำจิ้มนะ ทัปเปอร์แวร์เราเดี๋ยวมันจะเสีย แต่ถ้าเกิดเราใช้ช้อนสะอาดแบ่งออกไปกินทีละเล็กละหน่อยอะค่ะ มันก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ เป็นอาทิตย์ ได้สักสองสามอาทิตย์เลยอะค่ะ เพราะเรา เพราะว่าน้ำมะนาวเนี่ย ใช้มะนาวสดแล้วมันก็จะแบบสดสะอาด ปลอดภัยอะค่ะ เนี่ยค่ะ อยากกินกับขาหมูอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ส่วนตัวชอบใส่น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจะอร่อย บางคนก็จะกินแบบจิ๊กโฉ่ว บางคนก็จะกินแบบกับซอสอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ชอบอะค่ะ แต่กินกับขาหมูยัดไส้ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่จะอร่อยมากเลยนะคะ ถ้ายังไงฝากช่องไรติ๊ดเพลินพุงด้วยนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์อะไรเข้ามาให้กำลังใจกันหน่อย หรือจะคอมหรือติเตียนให้ปรับปรุงอะไรนี่ก็ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดอันนั้นให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝาก ช่องน้องใหม่ช่องนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ